น้องโอ๋ ไก่ย่างห้าดาว
สวัสดีครับผมน้องโอ๋ ไก่ย่างห้าดาวครับ ครับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็กลับมาพักผ่อนกับครอบครัว ตอนนี้ก็อยู่ที่ฟาร์ม นี่แหละครับน้องโอฟาร์ม ครับส่วนเรื่องซ้อมเรื่องชกก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังชกเหมือนเดิม ยังเป็น ONE Championship เหมือนเดิม ยังเป็นแชมเปี้ยนเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ก็ขอกลับมาพักผ่อนร่างกายที่บ้านก่อนครับ กลับมาเลี้ยงวัว กลับมาดูฟาร์มตัวเองก่อนครับ อึ๊บ วัวก็รอกินหญ้าแล้ว อึ๊บ ใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งกัน ได้ทุกคน นี่แหละครับเป็นการพักผ่อน ของผมเองอยู่ที่ฟาร์ม ก็มีความสุข สบายใจ ได้กลับมาหาครอบครัว อ้าวมาสเตอร์เหลือตัวนี้ ลูกชายสุดหล่อของผม นี่ไอมาสเตอร์ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
น้องลิซ่า
ตัวนี้ลิซ่าตัวนั้นน้องหง แล้วก็ ตัวนั้น รีเจนซี่
ตัวนี้ชื่อเลจิซี่
นี่แหละครับ ครับสำหรับคลิปที่แล้วก็ผมก็ได้ลงคลิปลงไปนะครับ ลงเป็นการไปแลกเงินไป ทำคลิปคอนเทนต์สร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆเด็กนักมวยทุกคน ก็มีคอมเมนต์มาบอกว่านะครับว่า ได้เงินมาแล้วจะเหลิงจะเที่ยวเตะจะอะไรหรือเปล่า ก็นี่แหละครับ สิ่งที่ผมทำก็คือ เอาเงินมาทำฟาร์ม เลี้ยงวัวเพื่อให้บั้นปลายชีวิตตัวเองได้มีงานทำครับ ก็ ใครน้องๆคนไหนก็อยากทำตามก็ ทำได้เลยนะครับเป็นงานที่ ไม่ต้องคิดอะไรมากเป็นงานฟาร์ม เลี้ยงวัว ไม่ต้องใช้สมองเยอะ <laughs> เอากิน สบายสบาย ครับจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องธุรกิจอะไรเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กโตมาก็รู้แต่เรื่องมวย ขนาดนอนก็ยังคิดแค่ทางมวย ก็เลยเก็บเงินที่ได้ เก็บ หอมรอมริบ เอามาซื้อ เก็บเอามาซื้อที่ดินแล้วก็เอามาซื้อวัวเพื่อจะต่อธุรกิจของตัวเอง เพื่อว่า เวลาตัวเองแก่ตัวมาก็จะได้มีอะไรทำ ซื้อวัวแล้วก็มีบ่อปลา มีบ่อกบ ก็เลี้ยงทุกอย่างนะครับที่เป็นเกษตร
แพะ
เพราะว่าใช่มีแพะด้วย เพราะว่า ผมชอบแบบนี้ครับ
ให้ลิซ่ากินเยอะๆหน่อยนะ
มาฝั่งนี้บ้าง
โอเค ตัวนี้มันให้นมลูกมันให้มันเยอะๆหน่อย
ตัวนี้นะ
ใช่เขาเลี้ยงลูก
อยู่กับไร่กับนากับสวนก็มีความสุขครับ ความสุขอีกแบบหนึ่ง ลัมโบ้ นี่สงกรานต์เหรอเนี่ย นี่แหละครับ ชีวิตบั้นปลายของผม ถ้าวันหนึ่งผมเลิกมวยไปนะครับผมก็จะ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว แล้วก็เลี้ยงสัตว์ ดูแลครอบครัว ครับคนเรามันก็ ใช้ชีวิตไม่เหมือนกันวางแผนชีวิตไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบแบบนี้นะครับ ผมมีความสุขที่ผมได้ทำแบบนี้ นี่แหละครับ ชีวิตของผมน้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาว นี่ครับแนะนำนี่น้องมะนาว อันนี้ สงกรานต์ อันนี้อะไรนี่อันนี้หงทองเหรอ หงทองอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับอันนี้ชื่อครับชื่อ ไอตัวนั้นโซดา
ตัวแรกโซดา
ตัวแรกโซดาตัวนี้ แลมโบ้ แล้วก็สุดท้ายมะนาว
น้ำแข็ง
เอาน้ำแข็ง <laughs> เอา นึกว่ามะนาวน้ำแข็งเหรอ
นี่มะนาวอยู่นี่
อ๋อมะนาวตัวนี้น้ำแข็งตัวนี้ ครับนี่แหละครับฟาร์มน้องโอน้องโอฟาร์ม โอเคครับตอนนี้ก็ให้หญ้ากับวัวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัว ไปตัดหญ้าเพิ่มก่อน ไปกันเลยครับ